สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับกินอะไรทิ้งสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อชาตูนครับ นะเนี่ย อืมอืม อืมอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาตูนครับ ตอนนี้เราอยู่พัทยาครับ ผมอยู่พัทยาครับ แจ๊คกี้ช่วงนี้ว่างก็เลยมาพัทยานะครับ ไม่มีเวียกไม่มีเวียกมีงานมาอยู่ที่พัทยานะครับ มามาอยู่กับน้องชาตูนนะครับโอ้ยชาตูนเด็ดโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยช้าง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 เห็นช้างบ่ลูกนั่นนั่นเห็นบ่นั่นช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันกับตัวไม่เบาไปไหนครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า เป็นแม่นม เป็นแม่นมคนรับสาย ฮะใครล่ะใครอยู่ในโทรศัพท์โอ้โอ้ลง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  อืม ฮะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว มุมบรรยากาศ อยู่พัทยานะคะทุกคน เร็ว มาพี่เร็ว โหนะ เมื่อยเงา บรรยากาศอยู่บ้านแม่นางนะคะ แจ๊คกี้กับมานี่ประจำ คันบ่มีเวียกมีงานบ่ได้เฮ็ดหยังก็สิมาเล่นแต่อยู่พี่ อีแม่ก็เหงาพอดีได้มาเป็นหมู่อีแม่ บัดนี้เพิ่นมีหลานน้อยอะไรอะไรอะไรมันลงมาได้มันลงมาได้มันลงมาได้ซะแล้วมันลงมาได้ซะแล้วใช่ไหม ลงมาได้ แลนเล่นพี่น้องไว้กำลังแลน แลนมาแต่แลนน้ำเพิ่นก็จนว่าหอบบ่ใส่ปากเลยลูกมันสกปรก มันแปรงสีฟันแบบว่า คล้ายๆแบบว่าย่ำอันนั้นแปรงคุณยาเพิ่นแปรงฟันให้เพิ่น คุณยายแปรงฟันให้ตอนนั้นเพิ่นก็เลยฟันไปเช็ดมูกปะไปเช็ดขี้มูกไปเช็ดขี้มูกปะไปเช็ดขี้มูกปะไปเช็ดขี้มูกปะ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 เออไปเช็ดขี้มูกปะไปเช็ดขี้มูกปะ ปะเช็ดมูกไปปะ หืม ไม่เอาลูกสาน้ำเท่านั้นสาน้ำเท่านั้น สาน้ำเท่านั้นสาน้ำเท่านั้นตกลงหันเฮ็ดเทนพอแทนมือเขาบ่ได้ดิเนาะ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 ว้ายใครหมูหวานมาแล้วหมูหวานมาแล้วหมูหวานมาแล้วไอ้หมูหวานมาแล้ว
โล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 อะโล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 
ใหญ่มันเอาใส่ปากไว้นั่นมันเปื้อนแล้ว หมูหวานมาแล้ว
โอ้ยน้ำลายดู
ไอ้หมูหวานมาแล้ว
ทั้งน้ำลายทั้งน้ำมูก
ขี้มูกก็ออกเพิ่นติด
ไหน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 
เพิ่นติดอัน
คิดว่าแต่ใหญ่เพิ่น
ติดวัดจากเอื้อยเพิ่น พี่บอกโอ้ยทำไมมันไหลออกไหลออกอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ ให้มันไหลออกอย่างนั้นไปหาแน่มันหามัน ไปหาแน่เสียแต่มันดีๆพุ่นถ่ายเสียอยู่พุ่น ไปเลย เราจะเล่นน้ำนี่แหละพี่น้องฮะทั้งเทียกับ ซูนในเจ้าของกระโดดลงน้ำทวนทวน กิจวัตรประจำวันก็คือเลี้ยงหลานบ่เหงาเด้อพี่น้องเฮียนไหนไม่เฮียนไหนไม่เล็กหน่อยเฮียนไหนมันสิบ่เหงา โอเคครับพี่น้องบ๊ายบาย